เทลงไปเลยนะคะกากเพชรทอง โอ้โหสีขาวกับสีทอง
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เรามาแชร์สูตรสลาม วันนี้นะคะ แชร์สูตรสลามเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พา หนูชื่อนะโมค่ะ เอ๊ะนะโมนะโมไหนนะ <laughs> นะโมที่เรารู้จักหรือเปล่าเนาะ สูตรนี้เขาขอนะ จะมาแชร์สูตรสลามชื่อสูตรว่าไอซี่สโนวี่ค่ะ โอ้โห ชื่อสูตรน่าเล่นมากตัว อย่างนี้ต้องมีผงหิมะใช่ไหมไอซี่เนี่ย มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะ เปล่า ผงหิมะนะคะ เจว่านหางจระเข้ค่ะ กากเพชรค่ะ พี่พาใช้สีทองนะวันนี้ น้ำยาทำสลามบอแลกนะคะ วันนี้เราใช้บอแลกเข้มข้นมาก เดี๋ยวต้องค่อยๆใส่นะ ไม่งั้นนะอาจจะแบบทำให้แข็งได้นะคะ สูตรนี้อันตรายนะคะ อันตรายค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้ววันนี้พี่พาจะทำเป็นหรือไม่เป็นนั้นนะคะตามมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่ผงหิมะลงไป 2 ช้อนชา
1 2
และใส่น้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน
1 2 3 4
นี่ใส่เข้าไปแล้วเป็นไงคะ ดูนี่ กลืนกินผง อ้าว น้ำหายไปเลยค่ะ มีแต่ผงผงล้วนๆเลยนะคะ น่าเล่นมากทุกคน กระจายออกมาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เจลนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ พี่พักก็ยังจะมีอีกเนาะ เจลว่านหางจระเข้ นี่ค่ะ 1 ใส่ลงไปเลยนะ 2 หูน่าเล่นนะน่าเล่นจริงจังหอมด้วยทุกคน แล้วก็ใส่กาว 5 ช้อนค่ะ 5 ช้อนโต๊ะนะ
1 2 3 4 5
เฮ้ยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนทุกคน ไม่เคยทำไม่เคยเอามาแบบปนกันแบบนี้อ่ะ มีแต่แบบแยกแล้วเอามาใส่นึกออกไหมเฮ้ยดูดิ วู้ทุกคนสวยอ่ะ จะเป็นสลามไหมอ่ะ แล้วยังไงต่อ ใส่น้ำยาทำสลามจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อน หอม หอมว่านหางจระเข้มากๆเขาใส่อะไรเข้าไปนะทำไมหอมจัง นี่ทุกคนดูดิ มาเราค่อยๆใส่นะ บอแลกนะคะ บอกบอแลกนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แค่นั้นค่ะ เป็นไหมคะ ใส่น้ำยา Papapha ดีกว่ามั้ง บอแลกดูอันตรายมากเลยอะอาจจะไม่เป็นสลามก็ได้นะ มันจะเป็นก้อนเหมือนก้อนบอลอะ ก้อนบอลเลยอะ จำเป็นต้องใส่บอแลกก็แหละ เอาตามสูตรอะนะ ถ้าไม่เป็นก็ค่อยหักคะแนนเอาไง เฮ้ย เป็นไหมอะตื่นเต้นมาก ทุกคน เป็นไหมนะ จะเป็นหรือเปล่า จะเป็นไหมนะ จะเป็นหรือเปล่า เป็นก้อนเลยอ่ะ เอ้ย ดูไม่ติดมือด้วย ดูมือพี่พับเปื้อนสีชมพูไปทำสลามช้าไข่มุกมาอุ้ย นุ่มนิ่มอ่ะ นุ่มนิ่ม
Okay.
นุ่มนิ่มทุกคน เสร็จแล้วนะ จับตัวเป็นก้อนแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม แต่เรายังไม่ได้โรยกากเพชรเลย ใส่น้ำยาสลามอีกมันติดมือหน่อยๆอ่ะทุกคน โอ้เป็นก้อนทุกคนดู เฮ้ย มันเป็นก้อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดูดิ ดูยืด ยืดไม่มีสีเลยนะทุกคนเป็นแบบเพียวๆอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ ปั้นให้เป็นก้อนหิมะเอ้ยปั้นเป็นรูปโอลาฟดีกว่าดีไหม นี่ไงกลมๆอันนึง แล้วก็อันนี้กลมๆอีกอันนึง <laughs> คิดได้ไงเป็นโอลาฟนะ นี่เสียบเข้าไป อ๋อโอลาฟต้องมี3อันอีกอันนึง3อัน4อันนะ อ่ะอันเล็กอันใหญ่โอ้ดูเป็นก้อนเลยหิมะต้องมีอะไรมาเสียบตรงนี้ด้วยจะได้เป็นนั้น เป็นก้อนกลมๆดีแล้วพี่พาบีบ เอาใครร้องบีบยืดโอ้ยโอ้ย มันเป็นอะไรที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเนื้อนี้ไม่ใช่ว่าจะแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันทำไม่ยากเลยอ่ะทำง่ายมากแต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะหายากเนาะเพราะผงหิมะหาซื้อยากเจว่าอันหางจระเข้ก็ซื้อก็มีราคาแพงต้องซื้อบูธวัตสันอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องเป็นห้างดังๆอ่ะนะประมาณนั้นเนาะดูแต่ว่า เนื้อมันแบบมันไม่เคยจับมาก่อนนะทุกคนก็ต้องให้เขาอะนะให้จริงๆนะโอเคพี่พาให้คะแนนน้องนะโมนะคะ9คะแนนครึ่งค่ะ9คะแนนครึ่งนะกักไว้อีกครึ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาโรยกากเพชรกันอีกทีหนึ่งมาเดี๋ยวกากเพชรไม่ได้โรยน้องไม่ได้บอกให้โรยแล้วนะแต่เจจะโรยเองเห็นไหมนี่กากเพชรทองไปเลยจ้าเทลงไปเลยนะคะกากเพชรทองโอ้โหสีขาวกับสีทองมาสิจ๊ะ มาจ้ะมาสิจ๊ะ มาไหมจ๊ะมาสิจ๊ะโอ้โห นึกถึงคริสต์มาสยังไงบอกไม่ถูก งานคริสต์มาสเลยนะคะโอ้อยากให้ถึงหน้าหนาวเร็วๆทุกคนดู โอ้ยน่าเล่นมากเลยค่ะอันนี้คือมันจิ้มไม่มีเสียงเลยนะไม่มีเสียงค่ะไม่มีเสียงจิ้มฟิน ดู สีทองนี่มันเหมือนทองที่เขาเอาไปแปะหลังพระเนาะไปแปะ กับพระเลยเนาะทองคำเปลวทองคำแผ่นอะไรเงี้ยเหมือนเลยดูดิโหแล้วมารวมกันนะดีมากค่ะขอใส่อีกหน่อยได้ป่ะจะได้สวยๆโอ้โหไม่หน่อยแล้วมั้งเจ๊พาโอ้โห ใส่เข้าไปเยอะมากค่ะนะจุดๆนี้โอ้ วิบวับวิบวับ ไม่สวยน่าเล่นยิ่งกลืนเข้าไปนะมันก็จะยิ่งเหมือนแบบด้านในมีทองทองเหลือบๆอยู่อ่ะเพราะทองที่แท้จริงอ่ะเขาก็จะไม่ได้แบบทองจ๋าใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบทองแบบซ่อนๆแอบๆแบบนี้จ้าดู เนื้อดีมากอ่ะเนื้อแปลกมากเนื้อนุ่มมากเนื้อไม่เคยจับมาก่อนทุกคนดูยืดแบบนี้ อ๋อไม่เหมือนกับเรามาคลุกผงหิมะต่างหากไม่เหมือนนะอันนี้ทำไปเลยคือมันก็ยืดประมาณเบอร์หนึ่งอะทุกคนดู ยืดนุ่มเล่นฟินโอเคค่ะเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้น้องนโมถามอะไร Papapha กันบ้างใน Q&A ตามไปดูกันเลยจ้ายืดดีอะ ชอบยืดให้ดูก่อนนะดูยืดเห็นไหม ยืดเป็นอย่างนี้เลยอะเป็นเหมือนสำลีเลยค่ะทุกคนดูแล้วก็มีความขาวด้วยนะแล้วมีความทองทองดูยืดอะอ๋อยืดมากอะ ดูสิยืด นี่ ยืด ยืด น่าเล่นนะนุ่มมากเลยทุกคนดูยืดแบบไม่ขาดอะ ยืดแบบไม่ขาดอะอู้นี่ไงค่ะแล้ว <laughs> โอเคเรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกนะคะพี่พาใส่อะไรตรงข้อมือคะนี่นะคะพี่พาใส่เหมือนที่เขาออกกำลังกายอะค่ะใส่ตรงข้อมือจริงๆแล้วพี่พามีรอยสักตรงนี้เนาะถ้าใครยังไม่เคยดูนะพี่พาเปิดแล้วในคลิปเนาะก็พิมพ์ว่ารอยสักกับ Papapha ก็ได้นะก็จะขึ้นคลิปให้เห็นนะว่าพี่พาสักอะไรตรงนี้ไม่เปิดให้ดูตรงนี้นะคะไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เนาะไม่อยากให้น้องๆลอกเลียนแบบค่ะจะได้ทำความเข้าใจกันในคลิปที่ Papapha เปิดรอยสักให้ดูนะคะโอเค คำถามที่สองพี่พาชอบสูตรนี้ไหมคะชอบอ่ะนุ่มมากอะแกน่าเล่นมากเลยอ่ะน่าเล่นสุดๆเนี่ยนุ่มมากอ่ะไม่อยากหยุดเล่นเลยอ่ะฟินมากขอบอกชอบมากค่ะชอบ พี่พาจะทำแชร์สูตรสไลม์ซีซั่น5ไหมคะทำแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอให้ครบ30 EP หรือกี่ EP ก่อนนะอันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่อีกทีนึงทำอยู่แล้วค่ะถ้ามีคนดูเจ๊ก็ทำนะคะ โอเคช่วยกันกดไลค์นะ love love ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้สั้นๆเลยนะคะ สั้นๆแต่ได้ใจความค่ะยืดมากฟินนะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและที่สำคัญเนาะใครได้ยอดวิวเยอะที่สุดคนนั้นจะได้ชุดสไลม์ชุดใหญ่ของพี่พาไปครอบครองนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ